สวัสดีครับ ก็พบกันอีกครั้งนะครับ กับพวกเรา Tree Triple M นะครับสำหรับวันนี้ก็เป็นเช้าวันที่ สิบสอง นะครับ จากเมื่อวานที่เราไปแวะเที่ยว จังหวัดมุกดาหาร แล้วก็เที่ยว วัด รอยพระพุทธบาทภูมโนรมกันนะครับ วันนี้เราจะมุ่งหน้าสู่จังหวัดนครพนมกันนะครับ
น้ำสีขาวสะอาดบริสุทธิ์
ซึ่งเราจะไปนมัสการพระธาตุพนมกันครับผม
เตรียมได้เตรียมน้ำสรงพระธาตุที่เป็นน้ำสรงจากบ่อน้ำพระอินทร์เป็นน้ำสีขาวสะอาดบริสุทธิ์เพื่อทุกคนประสงค์ของพระธาตุพนมตั้งแต่ยอดลงมาการบูชานั้นตามกำลังศรัทธาของญาติโยมนะครับมีน้อยก็ร่วมด้วยส่งกัน
หลังจากพวกเรานมัสการพระธาตุพนมแล้วนะครับ ก็จะมุ่งหน้าเข้าสู่ตัวจังหวัดนครพนมนะครับ ก็หาที่พักกัน สำหรับคืนนี้นะครับ คืนวันที่ สิบสอง นะครับ ก็ฝนต้องรับเรากันเลยทีเดียวนะครับ เช้ามาเป็นวันที่ สิบสาม นะครับ ซึ่งถือว่าเป็นวันสงกรานต์นะครับสำหรับ สิบสาม เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ แล้วก็ใส่บาตรกันหน้าที่พักนะครับ แล้วก็ หาสตรีทฟู้ดใกล้ๆที่พักของเราที่โรงแรมวินเซอร์ เรารับประทานอาหารกันนะครับ หลังจากนั้นเราก็ออกจากโรงแรมวินเซอร์นะครับ มุ่งหน้าสู่แลนด์มาร์คจังหวัดนครพนมนะครับ ซึ่งก็คือ บริเวณ ริมแม่น้ำโขงนะครับ ก็จะมีองค์พญานาคนะครับ นมัสการกันนะครับ แล้วก็แวะเข้าไปเที่ยวที่ถนนข้าวปุ้น แต่จริงๆแล้วถนนข้าวปุ้นเนี่ย ในตอนเช้าที่เรามาประมาณ สิบโมงเนี่ยก็ไม่ได้มีอะไรขายแล้วนะครับ ก็ได้เห็นบรรยากาศเขาเฉยๆ สำหรับท่านที่แวะมาที่แลนด์มาร์คนครพนมนะครับ ผมก็อยากแนะนำให้ขึ้นไปบนเซเว่นอีเลฟเว่นตรง แลนด์มาร์คนครพนมด้วยนะครับ มีดาดฟ้าสำหรับชมวิวด้วยครับผม แล้วเราก็มุ่งหน้ากันสู่บ้าน
น่าจะจอดน่าจะไม่ได้
ลุงโฮนะครับ หรือว่าบ้านลุงโฮจิมินห์นั่นเองนะครับ
บ้านลุงโฮนะ เลย
สมัยที่ท่าน
ตรงนี้น่าจะเป็นลานจอดรถ
เคยมาพักอาศัยอยู่ที่ประเทศไทยก่อนที่จะกลับไปดำรงตำแหน่งประธานโฮจิมินห์ที่
ประตูบ้านนะก็จะเป็น
ประเทศเวียดนามนะครับ ซึ่งบ้านหลังเนี้ยที่เรามาเนี่ยเป็นบ้านลุงโฮจริงๆเลยนะครับ ก็มีลูกหลานของท่านอยู่ แล้วก็มีการเล่าถึงประวัติการทำ รัฐประหารใดๆ การ กู้ชาติใดๆก็ตามนะครับ ซึ่ง สามารถเผยแพร่ได้ แล้วผมจะนำมาเผยแพร่แล้วก็เล่าให้ฟังในคลิปต่อไปนะครับ
สวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ ไปได้ค่ะตามสบายค่ะ อยากฟัง
เมื่อมาถึงที่นี่แล้วนะครับ แนะนำว่า ลอง หาซื้อใบชาเวียดนามไป รับประทานกันนะครับ ก็หอมแล้วก็ดีต่อสุขภาพเลยทีเดียวครับ แล้วก็ยังมีของฝากซูเนียร์แล้วก็ของกินเล็กๆน้อยๆนะครับ อื่นๆอีกมากมายนะครับ ช่วยสนับสนุนกัน หลังจากออกจากบ้านลุงโฮนะครับ เราก็จะเข้าไปพิชมพิพิธภัณฑ์นะครับ ปลาแม่น้ำโขงนะครับ ซึ่งอันนี้เด็กๆชอบกันมากเลย ก็จะมีอุโมงค์ปลานะครับ ข้างในแล้วก็ทันเวลาการให้อาหารปลาด้วยนะ
น่าจะ
ปลาส่วนใหญ่ที่จัดแสดงนะครับ จะเป็นปลาน้ำจืดที่ ดำรงชีวิตอยู่ในแม่น้ำโขงนะครับ เป็นส่วนใหญ่ นะครับ ก็จะมี เกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆนะครับ ให้ดูด้วยนะครับ
อันนี้ไม่มีเลยนะครับ
ก็มีปลาบางตัวจากต่างประเทศนะครับ หลุดมาจัดแสดงด้วยเหมือนกันนะครับ อันนี้เราก็ดูไว้เป็นความรู้ไม่เป็นไรนะครับ เราก็มารอการให้อาหารปลาอยู่บริเวณอุโมงค์ปลานะครับ ตรงกลางแล้วก็มีนักประดาน้ำนะครับ ลงไปให้อาหารปลาแล้วก็ให้พวกเราถ่ายรูปกันนะครับ เป็นที่สนุกสนานแล้วก็เป็นที่ชื่นชอบของเด็กๆเลยนะครับสำหรับตรงนี้ครับผม
bye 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 แล้ว bye bye โอ้ปลามันลุมกันเขารู้ไง
เมื่อออกจากพิพิธภัณฑ์ปลาแม่น้ำโขงแล้วนะครับ ก็เราก็ไปกันต่อที่หอเฉลิมพระเกียรตินะครับ พระราชวงศ์จักรีนะครับ ก็ได้รับคำแนะนำจากเจ้าหน้าที่นะครับ บอกว่ามาถึงตรงนี้แล้วต้องแวะมาให้ได้นะครับ ก็มีการจัดแสดง พระปฐมกษัตริย์ แล้วก็พระมหากษัตริย์ พระองค์ต่างๆนะครับ ในพระราชวงศ์จักรีของเรานั่นเองนะครับ รวมถึงพระราชประวัติ แล้วก็พระราชกรณียกิจนะครับที่สำคัญ นะครับ
อ๋อสิบเจ็ดครั้งเลยเหรอ
ค่ะ
นอกเหนือ จากเรื่องราวเกี่ยวกับองค์พระมหากษัตริย์แล้วนะครับ สำหรับหอ เฉลิมพระเกียรตินี้นะครับ ก็ยังมีการจัดแสดงเกี่ยวกับเรื่องราวของชนเผ่าเชื้อชาติ ต่างๆในประเทศไทยนะครับ ให้เรา ได้ชมกันนะครับ เกี่ยวกับวิถีชีวิต เกี่ยวกับประเพณี รวมถึง culture ของแต่ละวัฒนธรรม นะครับ ในชนเผ่าที่อยู่ในประเทศเรานะครับ ต่อไปหลังจากออกจากหอเฉลิมพระเกียรตินะครับ เราก็เดินทางเข้าสู่ที่พักนะครับ สำหรับที่พักของพวกเราในคืนนี้นะครับ ก็คือ The Room Boutique Hotel นะครับ จังหวัดสกลนครนั่นเองนะครับ ก็มาดูห้องสวยๆกันครับ
นี่ เตียงใหญ่หนึ่งเตียง เตียงเล็กหนึ่งเตียงนะคะ ห้องน้ำกว้าง แบ่งโซนเป็นโซนอาบน้ำนะคะ มีเครื่องทำน้ำอุ่น โอเค แล้วก็มี เย็บผ้านะคะ นี่ค่ะ ห้องน้ำก็จะมี อุปกรณ์สำหรับอาบน้ำให้นะคะ หมวกอาบน้ำ คัตเติ้ลบัด แชมพู ยาสระผมนะคะ อ่า เดินมาตรงนี้นะคะ ก็จะมี ไดร์เป่าผมนะคะ ก็จะมีกระจก นะคะ ก็จะเกี่ยวระเบียบการของการเข้าพักนะคะ แล้วตรงนี้ก็จะเป็นตู้เสื้อผ้านะคะ มีไม้แขวนให้
ก็น่าจะ เปิดรับนักลงได้
ก็จะมีน้ำให้ มีแก้ว มีหยดน้ำร้อนนะคะ
แป๊บนึงนะ อ๋อ ก็คือนี่แหละครับ
อ๋อกาแฟ
ก็เป็นกาแฟเป็นขนม
แล้วมีถ้วย ขนม
สำหรับวันนี้นะครับ ก็ถึงเวลาพักผ่อนของพวกเราแล้วนะครับ อย่าลืมติดตามพวกเราแล้วก็รับชมในคลิปต่อๆไปนะครับ กดไลค์ กดติดตาม กดแชร์พวกเราด้วยนะครับ กับ Tree Triple M ครับ แล้วพบกันในคลิปหน้าครับผม ขอบคุณครับ สวัสดีครับ